สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะครับโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพแล้วเป็นไอเทมเด็ดห้ามพลาดเลยครับนี่ก็คือ Bleso Coffee นะครับมีสารสกัดนะครับจากสมุนไพรถึง 29 ชนิด ช่วยบำรุงเรื่องสายตานะครับแล้วก็ลดความดันโลหิต รวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถดื่มได้นะครับเพราะว่าจะมีส่วนผสมที่เรียกได้ว่าเป็น ตัวครีมเทียมนะครับจากน้ำมันรำข้าวนะครับแล้วก็หญ้าหวานเราไม่ได้ใส่น้ำตาลในนี้ครับต้องง่ายๆเลยนะครับแล้วก็แบบว่าใส่น้ำร้อนเนี่ยนะครับใส่น้ำร้อนนะครับใส่น้ำร้อนปุ๊บแล้วเราก็แบบว่าฉีกแล้วก็ชงได้เลย นี่ครับว้าว ชอบมากอะไรที่มันง่ายๆนี่แล้วก็แบบว่าใส่เลยนะครับนี่ แล้วก็ชงเลยเพราะว่าละลายง่ายนะครับแล้วก็รสชาติดีเวลาไปไหนนะครับก็พกพาสะดวกยิ่งแบบว่าเรามาต่างจังหวัดนะครับหรือว่าไปต่างประเทศบางทีไปดื่มกาแฟแล้วมันไม่ถูกใจถูกจริตนะครับก็นี่เลยครับโก้จะชอบมากการดื่ม กาแฟของ Bleso Coffee นะครับ ใครที่แบบว่ารู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยแรงนะครับก็เลยแบบว่าเพิ่มเสริมกำลังรวมไปถึงคนที่ ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนึกออกไหมแล้วก็อยากจะแบบว่าควบคุมน้ำหนักด้วยนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสีนิดนึง โอ้ย รสชาติแบบมันโดนอ่ะคนรักกาแฟแล้วแบบชอบดื่มกาแฟเวลาที่มันดื่มกาแฟที่ใช่และเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะสายตานี่สำคัญมากเลยนะครับเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นการที่เราทำงานหนักดูมือถือบ่อยๆหรือว่าเราต้องใช้สายตาเยอะๆตัวนี้ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะครับแล้วก็ตัวโกเองมีปัญหานิดนึงมากกว่าคนอื่นคือพวกแบบว่าเข่าข้อหรือว่ากระดูกอะไรพวกนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทำให้เข่าข้อของเราได้ดีขึ้นได้ด้วยครับนี่ แต่สำหรับบางคนนะครับที่บอกว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับเราก็มีโกโก้ด้วยนะครับนี่เลยตัวโกโก้ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ใช้ครีมเทียมนะครับจากน้ำมันรำข้าวเหมือนกันแล้วก็มีคอลลาเจนนะครับมีผงโกโก้รวมไปถึงนะครับมาตรฐานการผลิตเนี่ยก็ได้โรงงานมาตรฐานมีใบรับรองการผลิตจากอย.นะครับมีระบบป้องกันนะครับแล้วก็มีระบบประกันคุณภาพจาก GMP HACCP จากหน่วยงาน BSI โรงงานผลิตแบบ ระบบนะครับ Clean Room มั่นใจห่วงใยสุขภาพด้วยกาแฟเบลโซนะครับคือแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วที่เราแบบว่าได้ดื่มอะไรดีๆเพื่อสุขภาพเพื่อคนที่คุณรักเราก็สามารถไปให้เขาเป็นของขวัญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ Cheers